สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาชมมุมเล็กๆนะคะ อันนี้คือ น้ำตกจำลองนะคะ เสียบปลั๊กน้ำก็ไหลค่ะ แต่สิ่งที่เราจะให้ดูนี่ค่ะ อ่า กวักมรกตดำค่ะ เราเอ่อเอากิ่งเข้ามาชำไว้นะคะ แล้วเราก็เอาไม้ใบด่าง อันนี้คือสามกษัตริย์นะคะ เป็นไม้มงคล เอาไม้ใบด่างมามาปักไว้ด้วย อันนี้มันปลูกง่ายมากเลยค่ะ ไม้มงคลเนี้ย แค่ตัดยอดมาปักไว้มันก็เป็นแล้วค่ะ ที่เราต้องเอามาปลูกไว้ด้วยกัน เพราะว่าเราอยากให้สีมัน อะไรอ่ะเขาเรียก <laughs> ผสมกันน่ะ กลมกลืนออสโมซิสกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อว่าหน่อใหม่เขาเผื่อมันจะเป็นกวักมรกตดำด่าง ดำด่างนี่มันแพงมากนะ ดำนี่ก็แพงแล้วแต่ดำด่างแพงกว่า ครั้นเราจะไปซื้อกวักมรกตดำด่างเลย มันก็ไม่ฟินเนาะ มีตังก็ซื้อได้แหละ แต่ว่า ทำแบบเนี้ยมันก็จะได้อารมณ์ไปอย่าง อันนี้คือทายาทใหม่เขาเกิดมาแล้วค่ะ หลังจากเราเอามาปักชำไว้กับไม้ใบด่างนี่นะคะ นี่ค่ะ นี่คือทายาทของเขานะคะเนี่ยเพิ่งจะโผล่ออกมา อ่า ตอนโผล่มามันก็จะเขียวอย่างนี้ก่อน นะเขาจะเขียวอย่างนี้ก่อน แต่คิดว่าหน่อเนี้ยไม่ด่างอะ ไม่ด่างหรอก เพราะว่าใบมันเขียวเรียบเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดำนะคะ เพราะว่าเนี่ยยอดเขาก็ดำแล้วนะ ปลายยอดเขาก็เริ่มดำแล้วนะแสดงว่าเดี๋ยวพอแก่แล้วเขาก็จะเป็น เอ่อ กวักมรกตดำเหมือนเหมือนแม่เขานี่คือต้นแม่นะคะ อ่า ถือว่าหน่อเนี้ย ก็แค่ได้ทายาทใหม่มาไว้ชื่นไว้ชม แต่ยังไม่กลายพันธุ์นะคะ เดี๋ยว เอ่อ เรามีอยู่หลายหน่อเราได้ตัดการการปักชำขยายพันธุ์มันอะแค่ตัดยอดมันเนี่ยค่ะ เนี่ยยอดมันแก่ๆแบบเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ พอใบมันเริ่มพรุนอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราตัดนะคะ ตัดตรงนี้นะคะ ตัดแล้วเอาไปชำใหม่ เราก็จะได้ต้นใหม่ แล้วก็ลุ้นด่างกันต่อ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้มาดู มาดูตรงนี้ อันนี้กวักเขียว นี่ค่ะ เราตัดออกมาแบบนี้นะคะ ตัดยอดมา ใบใบเก่าๆ ใบโทรมๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัดแล้วก็เอามาปัก ปักไว้ในอ่าง อย่างนี้ค่ะ ปักชำง่ายๆ แล้วก็เอาใบของ เอ่อ ไม้ใบด่างที่มีนะคะ อันนี้คือสามกษัตริย์ เป็นไม้ใบด่างนะคะ เอามันมาโรยๆ แปะๆเข้าไว้ นะ เพื่ออะไร <laughs> เพื่อให้สีมันกลืนกัน มันอาจจะ เอ่อ กลายพันธุ์นะคะ เพราะว่าไม้เนี่ยมันกลายพันธุ์ได้ เราก็เอาด่างๆเนี่ยมาผสมไว้ แล้วเขาก็เกิดทายาทแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เกิดทายาทมาแล้ว อันนี้คือทายาทที่เกิดมาใหม่ จากการปักชำอันนี้นะ นะ เนี่ยค่ะ แต่ว่ามันยังเล็กๆอยู่นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาเกิดมาเขาก็จะด่างๆอย่างเงี้ยค่ะ กระดำกระด่างเงี้ย ด่างแค่นี้ก็ฟินแล้วนะ <laughs> เห็นแค่นี้ก็ฟินแล้ว มันเป็นความสุขเล็กๆที่สร้างได้ด้วยสองมือเรานะคะ อ่า เดี๋ยวเรารอลุ้นต่อไปว่าไอ้ชุดใหม่ ชุดใหม่ทั้งหลายนี่ นี่คะ ถ้าเขาเกิดหนอเกิดทายาท เขาจะได้พันใบด่างหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ อ่า จากยอดเก่า ยอดเก่าที่มันแบบแก่แล้วอะ แก่แล้วเรามาปักไว้ อันนี้เราปักไว้ไม่นานนะ ปักไว้ไม่นาน เดี๋ยวเราลองถอนดูก็ได้ว่า เอ่อ ข้างล่างเขาจะเป็นยังไง ถอนอันไหนดีนะ ถอนอันไหนดี <laughs> อันนี้ <laughs> ถอนดู เนี่ยค่ะ ก็แค่นี้เอง เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แค่นี้ ไม่มีอะไรเลย แต่เขาอยู่ได้นะ เขาอยู่ได้ เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกด้วยแหละ ไอ อ่า แล้วก็เสียบไว้ใหม่ เสียบไว้กดๆหน่อยนะคะ เอาไว้อย่างนี้เขาอยู่ได้ เพราะว่า เอ่อ ดิน ดินที่ใช้ปักชำนี่ก็คือดินแกลบดำนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นดินแกลบดำนะคะ เป็นดินแกลบดำ แต่เราเอาไอ้ใบของไม้ใบด่างเนี่ยเอามาเด็ดเอามาปะปุปะปะวางๆเข้าไว้นะ แล้วก็เสียบไว้ด้วย เสียบกิ่งมันไว้ด้วยนะคะ ให้เขาโตขึ้นมาพร้อมกัน อันนี้ก็จะเป็นความสุขเล็กๆของเรานะคะ ค่ะ แล้วเราก็รอลุ้นต่อไป เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ว่าทายาทรุ่นใหม่เขาจะด่างไหม อันนี้ยังแก่ไม่เต็มที่นะคะเนี่ย กระดำกระด่างนิดๆ ด่างๆลายๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแก่เต็มที่แล้วก็อาจจะดำไปเลยก็ได้นะคะ อ่า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ